สุดยอดแห่งจักรพรรดิจีนผมบอกได้เลยสำหรับผมเฉียนหลงครับ เขาใช้ทำอะไรเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก พู่กันหยกใช้ขนหางม้าของจริงครับ ถ้าถามผมนะหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ เห็นแต่ในหนังสือเนี่ยเพิ่งว่าเห็นของจริงเนี่ย มาฮ่องกงแค่นี้ก็คุ้มมากแล้ว ถือว่ามาเจอของเด็ดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สมัยเฉียนหลงถือว่าเป็นยุคที่หยกเฟื่องฟูที่สุดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งหยกพม่านะครับ หัวเข็มขัดหยกเฟยชุ่ยเขียวแบบ อันนี้เขียวสุดๆอ่ะ ดูดิ โหดมากอ่ะ ถึงไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมเขาถึงบ้าคลั่งหยกเฟยชุ่ยขนาดนี้นะ เพราะสีของเขานะ สีมันแบบเขียวสะใจมากเลย อันนี้ถือว่าเป็นเขียว apple green ที่สดจริงๆนะ คือถ้าพูดถึงความเป็นศิลปินในจักรพรรดิของจีนนะครับ ผมว่าคงไม่มีใครที่เป็นศิลปินมากกว่าจักรพรรดิเฉียนหลงแล้วนะครับ ท่านมีความเข้าใจศิลปะชั้นสูงนะ เป็นนักกวี เป็นนักวาดรูป และยังมี appreciation หรือว่าเป็น นักสะสมหยกตัวยงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ใครบอกว่าพระนางซูสีไดเฮาทำให้หยกเฟยชุ่ย popular ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำให้ popular มากๆ คือจักรพรรดิเฉียนหลง อันนี้มันถ้วยยักษ์จริงๆนะ ปกติเราจะไม่เคยเห็นถ้วยไซส์นี้นะ นี่nephrite ทั้งก้อน สังเกตดูจะมี seal ที่เขียนตรงนั้น นี่คือกลอนที่เขียนโดยจักรพรรดิเฉียนหลงเองเลยนะ ชิ้นนี้เนี่ยแปลกมากตรงที่ว่าไปเจออยู่กลาง battlefield นะครับ เจอที่สนามรบนะครับ เขาใช้ทำอะไร นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เหมือนเป็นตัวที่ให้บูชาแก่เทพเจ้านะครับ โดยจะเทน้ำนมของม้านะครับ เข้าไปในนี้นะ โอ้โห สุดยอด สีน่าสนใจมาก แล้วไปหลงเหลือไปอยู่ตรงกลางทุ่งนาที่เป็น battlefield ได้ยังไง โห โอ้โหเว้ย อันนี้ขอคารวะ ท่านฮ่องเต้สุดยอด แล้วเป็นคู่ด้วยครับ แล้วที่สำคัญลองดูข้างล่างตรงขอบมันมีการเจียแบบละเอียดมากๆเลยนะ และมีกล่องไม่ธรรมดา ขนาดกล่องนี่ยังแบบให้ความสำคัญกับรายละเอียดนะจักรพรรดิเฉียนหลงนะ ได้คอมมิชชั่นนะครับ หรือว่าให้ช่างเนี่ยทำ seal พิเศษ 2 ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับสำหรับ celebrate ตอนที่ท่านอายุ 70 และ 80 ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าประเมินค่า ถ้าถามผมนะสองชิ้นนี้หรือคู่นี้นะ ผมว่าหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ สิ่งที่จักรพรรดิเฉียนหลงนะครับแตกต่างจากจักรพรรดิ องค์อื่น ๆ ในประวัติศาสตร์นะองค์อื่นๆอาจจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป บางองค์ มีสนมเป็นพันนะครับ บางองค์ชอบยิงธนูบางองค์ แล้วแต่ชอบศึกสงครามอะไรแต่ท่าน เฉียนหลงเนี่ยท่านมีความชื่นชอบเรื่องศิลปะ และทุกวันที่ท่านตื่นขึ้นมา ทุกวันจะต้องทำอะไรที่มันเป็นงานพวกนี้ productive ให้เยอะที่สุด ดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นใน museum ต่างๆนะครับ จะเป็นงานของท่านเนี่ยเยอะมากๆนะครับ และคู่นี้ ผมดีใจมากเลย โอ้โห สุดยอดนี่คือแบบสิ่งที่เรามาเพื่อตามหาจริงๆ รอบนี้ มาฮ่องกงแค่นี้ก็คุ้มมากแล้ว ขอคารวะท่านครับ สุดยอดแห่งจักรพรรดิจีนผมบอกได้เลยสำหรับผม ไม่ใช่จินซีฮ่องเต้ แต่นี่ครับ เฉียนหลงครับ รูปใบไม้นะครับที่เป็นถาดเล็ก ๆ หรือเป็นถ้วยเล็ก ๆ นั้นนะครับ เป็นชิ้นเดียวที่ไม่ได้แกะที่ประเทศจีน ชิ้นนี้ถูกแกะที่ประเทศอินเดียครับ ใครจะไปนึกว่าคนอินเดียเนี่ยมีความสามารถในการแกะหยกไม่เลวร้ายเลย <laughs> ถือว่าแกะเก่งมาก แต่สิ่งที่เขา go extra นะครับ สิ่งที่เขาทำเพิ่มขึ้นไปในดีไซน์ของเขานั่นก็คือการทำ inlay นะครับ การ inlay ทองนะครับ แล้วก็ประดับเข้าไปด้วยทับทิมไพลิน หรือพลอยต่างๆนะครับ กาน้ำชานี้ถือว่าน่าจะเป็นของที่เจ้าของเดิมเนี่ยรักและหวงมาก สมัยนั้นนี่คือสิ่งที่ดูแล้ว simple สิ่งที่ดูแล้วอาจจะไม่ได้สำคัญสมัยนี้นะ สมัยนั้นถือว่าสำคัญมากอย่างการดื่มชาหรือการชงชานะ แกะมาจากหยกชิ้นเดียวกัน เขาทำยังไง ทั้งชิ้นเนี่ยทั้งแกะทั้ง ประดับอะไรเงี้ย หลากหลายปีนะครับ อันนี้ไม่ใช่แบบว่าเดือน 2 เดือนเสร็จนะ แน่นอน อันนี้คืองานภาพวาดใช้สีด้วย หยกนะครับ โอ้นี่หยกหมดเลยนะเนี่ยกงพู่กันนี่ใช่หยกหมดเลย ดูดิ มีเดสสมัยโบราณมาผสม ค่อนข้างครีเอทีฟมากเลยอะ โอ้มีสแตมป์มีช็อปนะ คือของที่เขาใช้ ในชีวิตประจำวันเนี่ย
เต่ามังกรดูสิ เปิดได้นะแต่เราไม่กล้าเปิด
เปิดได้นี่เปิดได้ แล้วก็มี jade roller ดูแล้วมีน่าจะเป็นเฟยชุ่ยนะข้างล่างอะเฟยชุ่ยผสมกับ
ของเก่า
nephrite ไหมถ้าให้เดานี่น่าจะเป็นผสมเฟยชุ่ยกับ nephrite นะ มีความหมายมากนะ เขียนว่าอะไรรู้ไหม It is difficult to be a ruler คือการเป็นผู้ปกครองประเทศเนี่ยไม่ง่าย เออ นี่คือเหมือนเป็นการ remind ตัวเองเหมือนกันบอกตัวเองนะ ตรงกลางคือตัวหนังสือเนี่ยเป็นรูปมังกรด้วย โอ้โห ชิ้นนี้โหดที่สุด ถ้าถามว่าใน museum นี้ชิ้นไหนสีสวยที่สุด ชิ้นนี้เลยครับ นี่เป็น nephrite ที่สีเขียวจักรพรรดินะครับ ชื่อว่า The Old Man of the Ten Perfect Victories คือชนะรบศึกชนะ10ครั้งอะ่ะ และท่านเลยทำชิ้นนี้เพื่อจะ remind ตัวเอง ทุกอันเป็นของท่านเฉียนหลงหมดเลยครับ โอ้โห มูลค่านี่ประเมินมูลค่าไม่ได้เลยเนี่ย เออแต่มันมีสไตล์ที่คล้ายๆกัน คือเป็นมังกรคู่อ่ะ คือเหมือนแบบหน้าหลังอ่ะ นะโอ้ชิ้นนี้เหมยสีทองนี่คือเป็นทองทั้งอัน คือทองแท้ทั้งอันเลยอะมีชื่อว่า Son of Heaven พาตัวลูกมาหาตัวปู่ ปู่สองแท่งนี้ครับ นี่คือต้นตำรับต้นกำเนิดของเสาค้ำมหาสมุทรที่ค้ำสวรรค์ไว้นะ nephrite ชิ้นใหญ่แบบนี้ถือว่าชิ้นใหญ่มากๆ และแกะแบบแกะเป็นมังกรพันหลักขึ้นไปนะครับคือตรงกลางเนี่ยเจาะคว้านออกไปหมดเลย เอาไว้จุดกำยานเอาไว้เป็น กลิ่นหอมออกมานึกภาพสมัยก่อนเวลาจุดเนี่ยควันมันก็จะออกมาตักจากช่องต่างๆ พวกนี้นะ คือจักรพรรดิองค์นี้ไม่ธรรมดา He knows how to live อยู่ดีกินดี และนี่คือ scepter ที่ใช้กันจริงๆจะเนี่ยหน้าตาของ scepter เป็นแบบนี้ครับ ความโค้ง ความงามของเขานะ สังเกตตรงที่จับเนี่ยจะเห็น poem จะเห็นเรื่องราวที่เขียนลงไปนะ ชิ้นด้านบนนะ เห็นแต่ในหนังสือเนี่ยเพิ่งว่าเห็นของจริงเนี่ยนี่คือเป็นไลฟ์สไตล์เป็นการเล่าเรื่องราวบนหยกนะ ชีวิตคนพวกนี้เขาก็ตายไปนานแล้วแหละ แต่ว่าตัวเขาแต่ละคนก็ยังอยู่คู่โลกนี้ไปตลอดบนหยกนั่นเอง เป็นบทกลอนที่เขียนบนหยกนะ ดูอย่างนี้นะ สวยยัง ผมจะทำให้มันสวยขึ้นนะดูนะ ด้านหลังเนี่ยปกติแล้วจะเป็นพระอาทิตย์นะหรือแสงพระอาทิตย์คือเขาจะตั้งไว้ใกล้ๆกับหน้าต่างนะครับ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็จะเห็นบทกลอน poem นะ โอ้มาตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย โอ้โหนี่พู่กันหยกใช้ขนหางม้าของจริงครับอื้อหือทุกอย่างคือหยกจริงครับ
มีไฟสวยมาก ชิงไหเลี่ยว แกะแบบสวยๆเลยค่ะ เป็น agate อันนี้ agate
เราจะได้ยินการเขียนหนังสือนะครับ หรือว่า calligraphy นะภาษาจีนบนแผ่นกระดาษ อันนี้คือ calligraphy บนหยกครับ คือนอกจากฝีมือลายมือสวยมากๆแล้วเนี่ย จะต้องรู้วิธีการแกะหยกด้วย ดูความงามของตัวอักษรแต่ละตัวเลยตัวอักษรเป็นศิลปะจักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ย เวลาท่านไปไหนมาไหนนะครับ เดินทางไปที่ต่างๆเนี่ย ท่านก็จะมีภาพวาดติดไปนะ เป็นภาพวาดซึ่งจะมีภาพวาดโปรดของท่านอยู่นะครับ แล้วก็เวลาไปไหนก็จะเขียนเหมือนเล่าเรื่องราวหรือเป็นโน้ตอะบนนั้นนะครับ จักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยท่านใช้ชีวิตได้ดีที่สุด อาหารการกินนี่คือแต่ละ season เนี่ยจะกินแบบแตกต่างกันไปมากเลยนะครับไวน์ที่ชอบที่สุดชื่อว่า jade wine ต้องลองไปดูว่ามันเป็นทำมาจากอะไรนะ แต่คือน้ำที่เขาใช้คือน้ำจาก spring water น้ำ spring water นะครับมาจากภูเขาที่ชื่อว่าภูเขาหยก และน้ำนี่คือท่านจะเอามาใช้ทำชาบู ซึ่งเป็นจานโปรดของท่านนะ แล้วก็ทำ cooking ทุกอย่างเลย วิถีชีวิตของท่านไม่ใช่จักรพรรดิธรรมดานะครับ ทุกอย่างทุกวัน refine หมด ทุกวันคือมีคุณค่า และบอกได้เลยว่าท่านเป็นคนขี้เบื่อจะไม่กินอะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันจะต้องกินแตกต่าง ทุก season จะต้องกินเมนูอาหารที่มาจากทั่วทุกมุมของประเทศจีนนะครับ ถือว่า he knows how to live so well นะนี่คือต้นแบบชีวิตหรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตของคนสมัยนี้ได้เลยนะ มันมีความเป็น European มากเลยนะครับ งานชิ้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกล่อง ใส่ของนะครับ กล่องใส่แหวน กล่องใส่เครื่องสำอางอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมาจากยุโรปนั่นเองนะ เป็นของขวัญจากประเทศยุโรปนะครับ เพื่อที่จะให้กับจักรพรรดิหรือจักรพรรดินีของประเทศจีนนะ กล่องนี้มีความพิเศษตรงไหนรู้ไหมนอกจากมีกุญแจที่จะล็อกแล้วนะครับ ตรงกลางมีกระจกเอาไว้แต่งหน้า ด้านบนสุดเนี่ย เป็นสิ่งที่ประเทศจีนเมื่อสมัยนั้นไม่มี นั่นก็คือนาฬิกา และในนาฬิกาที่เป็นหน้านาฬิกานะครับ นั่นคืองาน enamel นะครับ และนี่คือช้างที่ทำมาจาก porcelain นะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะ เราจะรู้เลยว่าคนจีนไม่เคยเห็นช้างนะครับ ดูงาเขาสิ งาเขาจะไม่ใช่เป็นงาที่เหมือนช้างปกตินะ และใบหูไม่ใช่เหมือนใบหูช้างปกติ อาจจะเห็นจากภาพวาดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ประเทศจีนไม่มีช้างนะ แต่เขาอยากจะทำช้างในแบบฉบับของเขานะครับ เป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ เป็นตัวแทนของความ grand และประดับประดาด้วยเพชรพลอยต่างๆ และ agate นะ green agate หินต่างๆเนี่ยน่าจะเป็น incense burner นะครับแต่ว่าเป็นที่เอาไว้เผากำยาน แล้วก็จะเป็นของขวัญที่ให้กับขุนนางชั้นสูงนะครับ หรือจักรพรรดินะครับ สังเกตได้มังกรนะ มังกรจะมีหลายแบบหลายตระกูล ดูจากเล็บกรงเล็บเนี่ยถ้า 3 เล็บ 5 เล็บต่างกันนะครับพอดีเดินมาเจอพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะครับ ศิลปะการแกะที่มีความคล้ายกับของชาวไทยเราเลยนะ ประเทศไทยหรือว่าประเทศพม่านะ ราชวงศ์ชิงเนี่ยถือว่าเป็นอีกยุคหนึ่งที่เริ่มมีพระพุทธศาสนาเข้ามาในประเทศจีนและเฟื่องฟูมากนะครับ มือ จะไม่เคยเห็นปางนี้เท่าไหร่นะ และสถานที่โปรดที่สุดที่ใหม่ของผมนะครับ ถ้ามาฮ่องกง นี่คือ The Palace Museum นะครับ แหล่งรวมความรู้ แหล่งรวมวัฒนธรรมของประเทศจีน มาไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกยุคทุกสมัย และที่สำคัญวิวดีแบบนี้จะหาได้ที่ไหนครับ ที่ที่รวมวัฒนธรรมและ culture ไว้ที่เดียวกันนะครับ วันนี้อยากจะ recommend พี่ๆทุกท่านมีโอกาสมาฮ่องกงนะ ห้ามพลาด The Palace Museum ที่ที่เป็นของขวัญจากรัฐบาลประเทศจีน ให้กับพี่น้องประชาชนชาวฮ่องกง เพื่อที่จะ connect 2 ประเทศรวมเป็นหนึ่งเดียวกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ